เดี๋ยวห้อยเตรียมปล้องกันสิ
เจอปูน จับว่า
เพื่อนไปไหนเพื่อน
กู
ตัวนี้
ถือต้นน้ำถือบอด
แป๊บนะ
ดู อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาดู วิธีการผสมเทียมด้วยครับ นี่ ผสมวัวนะครับ ผสมเทียมวัว
แม่นยังวะ
แปดสี่เนี่ย
แฟตซี่เลยบ่
ออกเมื่อวานแปดสี่
แม่นจนน่ากลัวเลยเมื่อกี้
นวดธรรมดานะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่แค่
สี่โตเลย
กูปะเนี่ย แม่นจัง
วันนี้เรามาอยู่กับอันนี้นะครับโอ้เป็นฟาร์มวัว ฟาร์มวัวของ คนอีสานบ้านเฮาครับนี่ครับโอ้หลายตัวครับ
รู้แล้วทำไมแรงกว่า
ตรงนี้ก็มีประมาณ 6 7 8 9 ตัวนะครับ 1 2 3 7 8 ตัวนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ กับ ฟาร์มวัวกับ ถนนหนทางอีสานบ้านเฮาครับ ครับมื่อนี้ก็อยู่ที่อันนี้นะครับ พิกัดบ้านขามเหนือตำบลสวายอำเภอปรางค์กูจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง กับบรรยากาศมื้อนี้ครับวันที่ 12 นะครับ วันแม่แห่งชาตินะครับ ช่วงเวลา 4 โมงแลงนะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ้ง ฟาร์มวัวนะครับ ฟาร์มเลี้ยงวัวนะครับ
เฮ็ดแข้งบนพี่ตรงนี้พี่ เฮ็ดแข้งมาสุด บอก มันยังไม่ลงอยู่บ่ตั้งแต่ขึ้นช่วงนั้นน่ะ
ไม่ลงเลย
โอ้กว่ามึงดู
มึงด่าได้ไงอ่ะเนี่ย
ต้องบอกตอน
เป็นปั่นของน้อยนึง
โอ้เรียบร้อยแล้วป่ะ
ใช่
โอ้
น้ำมัน เรียบร้อยแค่
มันแพงเนาะ
ครับน้ำมันแพง
เฮ้ยเปลี่ยนของแล้ว
ตอนนี้ก็ผสมเทียมเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นการผสมเทียมวัวนะครับ
โอ้ยเหี้ย ยอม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 
แต่เมื่อกี้กูไอ้นี่เว้ยกูตัดสินใจไปดูดเลือดทีมเว้ยเพราะกูยิงมึงไม่ถึง มึงเลยซูมกูไม่ตาย
มึงเปลี่ยนของเมื่อไหร่วะ
เปลี่ยนนานแล้ว เออ เรียบร้อย แต่ว่ากูถือว่ามึงก็เป็นผู้เล่นที่เก่งกล้า มึงอาจจะแค่ หนึ่งหนึ่งไม่เก่งแต่
มีแต่วัวงามๆครับ
มึงเล่นกับกูเก่ง
อยู่นี่
สุดยอดสุดยอด
นะครับ
คือถ้ากูเปลี่ยนเป็นดูดเลือดเหมือนกันถ้ากูยิงไม่สวนกูว่ากูสู้ได้นะเว้ย
ใช่
แต่กูไม่รู้ให้เปลี่ยนของแล้วเสียดายว่ะ
เรียบร้อย
ตอน นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจริง
ยอมรับความพ่ายแพ้ไหมครับคุณดับเบิลเค
ยอมยอม
ก็เรื่องอะไรทำจะเละเลยนะ
มึงก็เหนื่อยเหมือนกันแหละมึงก็เหนื่อยเหมือนกันแหละ เงียบกริบเลยไป สุดยอด
เย้
เดอะเป็ดอิสดะเบส
คือผมบอกเลยนะว่าถ้ามันโซนไม่ดีอ่ะมึงแพ้
บ้านเลยที่
นี่ครับมีแต่วัวงามๆครับพี่น้องครับ
กูแน่โซนโคตรเก่งคือมันโซนแบบว่าผมเข้าไปตีคลิปไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ใครโซนได้คือ
ยากระหลายครับ
มันต้องสู้กันด้วยการซูมอย่างเดียวเลยเว้ย
บ่มีตัวผู้ขายบ่จักตัว
ตายแล้ว
วินเนอร์ฟอร์วินเนอร์คองเกร
รีบมาเอานะเพื่อนฝากไว้อะ
ตัวใด
มันหน่อยมันหน่อยพวก
ไหนตัวใด
ไม่ต้องห่วงเนี่ยกูไม่
นี่ดิ
นี่บ่
รอดอกเบี้ยขึ้นแน่
โอ้ยให้บ่เนาะ
ยอมมายอมนะยอมยอม
โอเคเดี๋ยวกูลง stream ละไว้เจอกัน
เออเออ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณคุณเติร์ด100 ดาวด้วยครับแล้วก็ขอบคุณคุณเทพ 500 ดาวขอบคุณครับขอบคุณครับถวายโนวันยังคงเป็นขอบคุณครับขอบคุณ50
วันนี้วันที่ 12 ซื้อวะไม่ใช่ไหน
ดาวด้วยขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากคุณส่งดาวให้กันครับโอ้ตึงอยู่นะ
อันนี้ครับ โอ้พ่อพันธุ์ยังดีครับ
ตึงอยู่ตึงอยู่
แต่เห็นว่ายังบ่ถึงปีนะครับเนี่ย
เพื่อน
ตัวนี้
มือที่
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน
วันนี้ก็พามาเบิ่ง
กดไลค์กดแชร์กันด้วยผมมากครับ
ฟาร์มวัวนะครับ กับอีสานบ้านเฮาเนาะ แนวทางในการประกอบอาชีพบ้านเฮา
แล้วตอนนี้ว่ามีที่
กับฟาร์มวัวอยู่พิกัดบ้านคำเนินตำบลสวายอำเภอปรางค์จังหวัดศรีสะเกษด้วยครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ